ไม่งั้น อันนี้คือประมาณ
เปลี่ยนประสบการณ์เรามานั่งรถ Taxi กันนะคะ ตอนนี้ก็นั่งได้2คนนี่ไงจินนี่อยู่ข้าง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน ค่ะวิธีการจัดการ ก็คือจะต้องมีแผ่นพลาสติกนะคะขั้นกลางระหว่างเราสองคนแล้วก็ มีช่องจ่ายเงินตรงนี้ โอเคไหม ยาวๆไปจ้า นี่ถ้าเกิดว่าวันที่3นี่มันคงจะแบบกลับมาเหมือนเดิมเนาะแบบ ชีวิตแบบนู่นนี่นั่น
In case แบบตัวเองจะต้องใช้
อันนี้เป็นตึกอะไรนะ Esposizione นะคะ เป็นตึกที่แสดงนิทรรศการของกรุงโรมนะคะ จะบอกว่าวันแรกเรารู้สึกไง วินนี่
นะฮะ
เรารู้สึกยังไง รู้สึกว่ามันสั่นเหลือเกิน เราไม่ได้ชินกับการนั่งรถแบบนี้มานานมากเนอะเออ เธอรู้สึกไงอะ
ฉันเฉยๆว่าฉันไม่ได้มีความ
จินนี่รู้สึกเฉยๆ แต่ฉันก็รู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นดีอะไรอย่างงี้โอเค
ฉันไม่ได้ตื่นเต้นฉันเฉยๆว่าแบบฉันคุ้นเคยกับมัน
นางเป็นแบบว่าเข้าสู่ประทับ อยากจะบอกเหลือเกินว่า ตอนนี้ไส้กำลังจะทะลักแล้ว
ไส้หรือไขมัน
ไขมัน thank you <laughs> เดี๋ยวเรามาทักคุณลุง Taxi กันว่าเขาจะคุยกับเราหรือเปล่านะ คุณลุงตำรวจ ตรวจตา Ma questi giorni come è andato?
Non bene.
Ah, però speriamo che dopo i tre.
Speriamo.
Sì, perché la gente non ce la fa più.
Neanche noi.
Infatti. เราก็คุยกันเรื่องอะไรนะ ว่าแบบเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจตอนนี้อะไรเงี้ย เราคิดว่าแบบหลังจากวันที่3มันคงก็จะดีขึ้นนะเขาก็บอกโอเคฉันก็คงคิดว่าเป็นอย่างนั้นแหละอะไรประมาณเนี้ย บ๊ายบาย คือสังเกตได้ว่ามีแต่รถเมล์วิ่งกับรถ Taxi แล้วก็รถส่วนตัวนิดหน่อยเนาะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าจะเปิดเต็มๆก็คือวันที่3มิยอเนาะ ตอนนี้ก็คือยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ นี่คาสเซลซันตันเจโล ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาข้ามแม่น้ำข้ามแม่น้ำ บาร์ตรงนี้นะ มันเป็นบาร์ที่แบบว่ามี นี่คาสเซลซันตันเจโลฉันยังพูดไม่จบเลย แม่น้ำไทเบอร์นะคะ แม่น้ำไทเบอร์อยู่ด้านล่างนะ มองไม่เห็น ช่วย
ก็
เลื่อยเปื่อย
เออมันเรื่อยๆไอ้ตาล
อุ้ยผู้ชายหล่อ ถึงแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามาทำงานที่บ้านเจ้านายนะคะ เพราะว่าสำนักงานเราเนี่ยไฟมันดับ เราก็เลยจะต้องมาที่นี่นะคะ วันนี้เรามาทำอะไร มาสอบเว็บมินา ขอไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย